สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ฝนพารวยก็มาอยู่ที่หลักกิโลเมตรอาถรรพ์ให้โชคนะครับ มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาขอเอาทรัพย์เอาสมบัติอีกคือเก่าหั่นละนะครับ เปิดขุมทรัพย์ต้อนรับปีใหม่นะครับ หลักกิโลเมตรอาถรรพ์ให้โชค หลักกิโลเมตรให้เลขเด็ดนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ปีใหม่นะครับ นี่นะครับ ตัวเลขแนวทางเด้อนะครับ อย่าลืม อย่าลืมนะครับ 1963 นะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะมีตัวเลข 30 09 18 นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวเลข 1740 นะครับ ก็อย่าลืม อย่าลืมเด้อนะครับ หลักกิโลเมตรอาถรรพ์ตรงนี้นะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ ให้โชคนะครับ เกือบทั้งปีนะครับ ให้โชคนี่ถืกมาเกือบทั้งปีเลยนะครับ ปีนี้สิเป็นจังใด สิเป็นจังใดนะครับ ก็มารอติดตามนำกันนะครับว่าตลอดปี 2567 นะครับ ปีนี้หลักกิโลเมตรอาถรรพ์ตรงนี้ก็ยังสิครองแชมป์ไว้อีกคือเก่าบ่ ตัวเลขแนวทางสิเข้าอีกบ่นะครับ ก็มารอลุ้น มารอติดตามไปนำกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์เด้อ